อยู่ดีๆก็มีลูกสาว ฟลุ๊ค เกริกพล โพสต์ชัดเจนสถานะ น้องอาชิ น้องมิย่า คอนเฟิร์มเอง เป็นประเด็นที่ขาเผือกจับตาไม่น้อยเลยทีเดียว หลังมีกระแสข่าวของลูกดาราที่กำลังซุ่มคบกัน นั่นคือคู่ของน้องอาชิ อาชิรวัตร ลูกพ่อฟลุ๊ค เกริกพล กับน้องมิย่า พิชา ลูกสาวพีททองเจือ เนื่องจากช่วงพักหลังๆไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมาก กินข้าวที่เดียวกัน เที่ยวด้วยกัน จนหลายคนแอบจิ้นแอบรุ้นไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับที่เขาดาวที่ผ่านมา ทั้งสองบ้านก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าของแต่ละบ้านอย่างอบอุ่น ขณะไปร่วมฉลองบรรยากาศสนุกสนานคืนเขาดาว ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากอย่างคึกคักด้วย ล่าสุดไม่ต้องเดากันอีกต่อไป เมื่อฟลุ๊ค เกริกพลได้โพสต์ในอินสตาแกรมเผยภาพน้องอาชิควงน้องมิย่ามาร่วมทานดินเนอร์ พร้อมหน้าลีนางตารี และมีโยเกิร์ต ณัฐชา และพีเคปิยวัฒน์มาร่วมโต๊ะด้วย กับแคปชั่นที่เขียนว่า Family Dinner อร่อยมาก งงอะไรคืออร่อยทุกจาน และที่หลายคนโฟกัสคือแคปชั่นของพ่อฟลุ๊คที่ว่า Family Dinner ซึ่งมีโยเกิร์ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า อยู่ดีๆก็มีลูกสาว งานนี้ทำเอาเพื่อนๆ ถึงกับฟันธงสถานะทั้งคู่ ว่าพ่อมาลงรูปเองแบบนี้ น้องอาชิกับน้องมิย่าน่าจะคบหาดูใจกันแล้วแน่นอน